ยอดปฏิเสธสินเชื่อบ้านพุ่งสูงถึง 70% ขนาดดารานะครับรายได้เดือนละเป็นล้านนะฮะยังไม่สามารถกู้ซื้อบ้านได้ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าข่าวนี้ให้ฟังนะตอนนี้นะครับในกลุ่มธนาคารเนี่ยเขามองว่าหนี้ครัวเรือนของประเทศตอนนี้เราสูงถึงเกือบ 90% จากยอด GDP นะครับแล้วก็รวมถึงภาวะเศรษฐกิจอะไรต่างๆ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าเราเจาะลึกลงไปนะฮะสาเหตุที่คนเนี่ยไม่สามารถกู้ซื้อบ้านได้ทางธนาคารปฏิเสธสินเชื่อบ้านนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยมีสาเหตุมาอยู่ 3 สาเหตุนะสาเหตุแรกนะครับก็คือตัวภาระหนี้สินหรือเราเรียกกันว่า DSR นะครับตอนนี้เฉลี่ยต่อคนค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าคนหนึ่งคนเนี่ยก็มีทั้งหนี้ไฟแนนซ์หนี้รถหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรเงินสดหนี้สินเชื่อบุคคลทั่วไปนะครับและนี่นะฮะยังไม่รวมถึงในเหตุผลอันที่ 2 นั่นก็เป็นในเรื่องของรายได้นะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบุคคลที่ไม่ได้มีรายได้เป็นเงินเดือนนะฮะอาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์งานรับจ้างทั่วไป ธนาคารเขามองว่ารายได้เนี่ยดูไม่มั่นคงนะครับแล้วก็ในส่วนที่3นะครับเหตุผลที่3นะฮะธนาคารมองว่ากลุ่มคนที่โดนปฏิเสธเนี่ยมีสถานะการเงินยังไม่มั่นคงนะฮะเขารู้ได้ไงครับเขาก็ดูจากทรัพย์สินที่คุณมีหรือเงินออมที่คุณมีนะฮะบางครั้งเนี่ยบัญชีเงินออมที่คุณมีเนี่ยมีแค่เงินไว้สำหรับหมุนเดือนต่อเดือนนะฮะบางคนก็ไม่เคยมีเงินออมทรัพย์เลยหรือไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยนะฮะด้วย 3 สาเหตุนี้นั่นเองนะครับทางธนาคารเนี่ยเขาก็มองว่าโอกาสที่จะผิดนัดชำระเนี่ยมีโอกาสสูงเขาก็เลยปฏิเสธสินเชื่อบ้านซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับหลายๆภาคส่วนโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เขากำลังที่จะผลักดันโดยการมีเสนอต่อกลุ่มธนาคารให้ผ่อนปลนนะครับผ่อนปลนเรื่องแรกนะครับก็จะเสนอทางธนาคารแห่งประเทศไทยในการลดดอกเบี้ยนโยบายนะครับเพื่อไม่ให้ประชาชนที่เขาอยากมีบ้านเนี่ยรับภาระในตัวดอกเบี้ยมากเกินไปนะครับส่วนที่2เนี่ยเขาก็มองว่าไอ้ตัว LTV เนี่ยอยากจะให้ขยายมาตรการต่อไปเพราะเขามองว่าการตั้งเกณฑ์ LTV บางครั้ง LTV อยู่ที่ 70% หรือ 80% จากราคาซื้อขายหรือราคาประเมินบางครั้งเนี่ยคนที่เขาอยากจะได้บ้านเนี่ยเขาไม่มีเงินสดจริงๆในการไปวางดาวนะครับบางครั้งมันอาจจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เขาไม่สามารถซื้อบ้านได้โดนปฏิเสธสินเชื่อ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับทางสมาคมการค้าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะฮะเขาก็มองว่าอยากจะผลักดันแล้วก็สนับสนุนนโยบายในการรวมหนี้ซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นด้วยนะเขามองว่าบางครั้งเนี่ยคนที่กู้ซื้อบ้านเนี่ยเขามีหนี้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรเงินสดหนี้สินเชื่อบุคคลธรรมดาแล้วคุณรู้ไหมครับว่าไอ้หนี้พวกเนี้ยดอกเบี้ยมันค่อนข้างสูงนะครับเอาง่ายๆแค่บัตรเครดิตเนี่ยดอกเบี้ยมันเริ่มต้นก็อยู่ประมาณ 16% 18% แล้วยังไม่นับหนี้บัตรเงินสดหรือหนี้สินเชื่อบุคคลธรรมดาไอ้หนี้พวกนี้นะฮะยังไงดอกเบี้ยเนี่ยมันเกิน 16% ต่อปีแล้วเขามองว่าควรที่จะรวมหนี้มาไว้กับสินเชื่อบ้านทีเดียว และมันจะเกิดข้อดีหลายอย่างอย่างเช่นนะครับการรวมหนี้พวกนี้มันเป็นหนี้ไม่มีหลักประกันเอามารวมไว้กับบ้านเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนี้ที่มีหลักประกันและอันที่2นะครับประชาชนทั่วไปนะฮะถ้าเกิดเขากู้ซื้อบ้านเนี่ยถ้าเขารวมหนี้ได้นะฮะมันก็จะทำให้ดอกเบี้ยที่มันสูงนะฮะร้อยละ 18% ต่อปีนะฮะมันลดมาเหลือดอกเบี้ยบ้านนะครับดอกเบี้ยบ้านส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 3-4% ต่อปีอันนี้มันก็จะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระประชาชนนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะครับที่หลายๆภาคส่วนภาคเอกชนเนี่ยเขากำลังผลักดันกันอยู่เพื่อที่ต้องการให้คนไทยเนี่ยได้ซื้อบ้านได้นั่นเองครับ